สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการหรอยรอบเมืองตอนนี้ผมนำท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณตลาดเก่านะครับใกล้ๆกับวัดควนสบายใกล้ๆกับธนาคารออมสินสาขาใหม่นะครับสาเหตุที่ต้องพาท่านผู้ชมมาที่นี่มีเมนูอร่อยที่น่าสนใจนะครับแม้ว่าจะเมนูนี้เนี่ยจะมาไกลจากจังหวัดระนองเลยทีเดียวซาลาเปาทับหลีครับผมเราไปดูกันดีกว่าว่าขั้นตอนกระบวนการวิธีการทำการผลิตของเขาจนมาเป็นซาลาเปาที่อร่อยขึ้นชื่อลือชาไปทั่วเนี่ยเป็นยังไงนะครับตามผมไปดูครับ
ก็ลังเลโยนะ จะรับหรือไม่รับ ก็ทำกันยับ จะรับยังไง แต่เอาวะช่างมัน จะลองให้อภัย เพื่อเธอกลับใจจะกลับมา เสียงหวานหวานจากปลายสายเธอว่าผิดไปขอโทษที ที่เธอทำไม่ดีอย่าถือสา แค่ได้ฟังก็ชื่นใจถ้าไม่ลงทายว่า อภัยเธอนะเธอรักมัน จะโทรมาทำไม ไปตายไปเลยไป
ท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นส่วนของแป้ง
สวรรค์นรกก็ไป ช่างหัวเธอ
ตัวซาลาเปานะครับซึ่ง ก่อนที่จะใส่แป้งลงไปเนี่ยก็มี ยีสต์เกลือแล้วก็น้ำตาล
ฉันเจ็บพอแล้วเธอ
ผสมน้ำละลายจนเข้ากันดีนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็เติมน้ำมันนะครับน้ำมันพืชเนี่ยฮะ
ช่วยเว้นไว้สัก
ใช่ค่ะ
ใส่น้ำมันพืชใส่ลงไป
จบแล้วให้จบกัน
นะครับจากนั้นส่วนผสมทั้งหมดเนี่ย
ช่วยลบเบอร์ฉันทิ้ง
เข้ากันแล้วเนี่ย เราถึงจะเติมแป้งซึ่งเป็นแป้ง
อย่าให้ เปลี่ยนซิม
สาลีนะครับแป้งสาลีชนิดพิเศษนี่
ให้เสียน้ำใจ เปลี่ยนรักมันเรื่องเล็ก
ยี่ห้ออะไรก็ได้แต่ว่าที่นี่ใช้ยี่ห้อกิเลนนะครับสีเหลือง
ซิมมันเรื่องใหญ่
เราใช้เวลานวดนี่นานไหมครับ
มันแพงกว่าใจคนอย่าง
อ่าพอประมาณค่ะ
ดูดูดูพอประมาณดูยังไง
ดู คือ ดูว่าแป้งเข้ากันแล้วก็ไม่แตกตัวอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อันนี้ยังถือว่า
แป้งรวมตัวกันเป็นก้อนแล้วก็ไม่จับมือ
นวดจนกว่าแป้งไม่ติดมืออ๋อก็คงจะใช้เวลาพอสมควรครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ
เสียงหวานหวานจากปลายสาย
ท่านผู้ชมครับมันทำท่าเหมือนจะติดมือขึ้นมาแต่ว่าหลุดออกไป เรารู้ได้ไงว่ามันได้ที่ฮะ
อ่า จะบอก
เห็นตะกี้เห็นเขี่ยเขี่ยดูเหมือนก็หาร่องรอยอะไรอยู่
คือดูออกอะค่ะอยากเขาพอเขาไม่ติดมืออย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาเราจะได้มาตัดลูกง่าย
อ๋อไม่ว่าเราจะทำยังไงกับเขาเขาก็จะไม่ติดเรานะครับอืม
ๆค่ะ
โทรมาทำไม ไปตายไปเลยไป สวรรค์นรกก็ไปช่างหัวเธอ อย่าโทรมาอ้อลอ ฉันเจ็บพอแล้วเธอ ช่วยเว้นไว้สักเบอร์ได้ไหม จบแล้วให้จบกัน ช่วยลบเบอร์ฉันทิ้ง อย่าให้เปลี่ยนซิมให้เสียน้ำใจ เปลี่ยนรักมันเรื่องเล็ก เปลี่ยนซิมมันเรื่องใหญ่ มันแพงกว่าใจคนอย่างเธอ อะโตโอโอ อะโตโอโอโอ ชื่อคนที่เคยรัก ขึ้นมาที่หน้าจอ อาจโทรมังนอมาขอคืนดี
ท่านผู้ชมหลังจากเราได้ซาลาเปาเป็นลูกๆอย่างนี้แล้วนะครับก็
ไม่
เอามาวางบนแผ่นกระดาษรองซาลาเปานะครับเสร็จแล้วก็มาเรียงใน ลังถึงนะครับในซึ้งเนี่ยเดี๋ยวนี้ทำไมต้องรองไอ้ไอ้ตรงที่เป็นเป็นไม้ไผ่อย่างเงี้ย
ก็ถ้าลองเอากระดาษวางบนซึ้งเลยมันน้ำ
บนบน ครับ อ๋อไอ้น้ำมันจะเปียก
ใช่ค่ะน้ำมันจะเปียกมันจะแฉะทำให้พื้นมันแฉะเลย
ซาลาเปาก็จะอมน้ำไปเลยนะนี่ท่านผู้ชมครับ
แฉะไม่ได้เลยค่ะ
กลับใจจะกลับมา เสียงหวานหวานจากปลายสายเธอว่าผิดไปขอโทษที ที่เธอทำไม่ดีอย่าถือสา แค่ได้ฟังก็ชื่นใจถ้าไม่ลงทายว่า อภัยเธอนะเธอรักมัน จะโทรมาทำไม ไปตายไปเลยไป สวรรค์
ท่านผู้ชมครับเราก็คงจะต้องรอเวลานะครับที่จะให้เจ้าซาลาเปาตัวนี้เนี่ยขึ้นได้ที่นะครับก็คือให้ยีสต์ ทำปฏิกิริยากับแป้งกับอากาศจนซาลาเปาเนี่ยขึ้นได้ที่เป็นภาษาของแม่ครัวครับขึ้นได้ที่นี่แปลว่าอะไร
คือถ้าเกิดแป้งยังไม่ขึ้นเนี่ยเวลาเราไปนึ่งใช่ไหมคะแป้งจะไม่สุก
ครับ อ๋อเหรอฮะ
เพราะฉะนั้นเราจะต้อง อ่าพิจารณาดูว่าเขาแป้งเขาได้ที่หรือยังเราถึงจะเอาไปนึ่งในอุณหภูมิ
ครับ และระยะเวลาเนี่ยก็จะต้องสัมพันธ์กับอุณหภูมิความร้อนอะไรด้วยนะฮะ
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าอากาศร้อนแป้งก็จะขึ้นเร็ว
อ๋อ
ถ้าอากาศเย็นก็ จะจะเลทหน่อย
ก็เหมือนกับว่าถ้าทำตอนเที่ยงอาจจะใช้เวลาในการพักแป้งให้แป้งขึ้นเนี่ยไม่นานแต่ถ้าทำตอนหัวรุ่งหรือตอนเย็นเนี่ยคงจะใช้เวลานานหน่อย
ค่ะ ใช่
ก็สำหรับเทปนี้เนี่ยระหว่างรอเจ้าซาลาเปาเนี่ยขึ้นได้ที่นะครับก็คงต้องลาไปก่อนติดตามครับว่าหลังจากนึ่งแล้วจะอร่อยขนาดไหนสวัสดีครับ
เสียงหวานหวานจากปลายสาย
พี่ หนูขอโทษ
ที่เธอทำไม่ดีอย่าถือสา แค่ได้ฟังก็ชื่นใจ ถ้าไม่ลงทายว่า อภัยเธอนะเธอรักมัน จะโทรมาทำไม